อืม
โอ้ย เอาจริงเหรอฮะเจอชักดาบออกจากฟักเลยเป็นไง โอ้ย ปัดเบาๆนะ เบาๆ เอื้อ
แม่น้องบีมเหนื่อยแล้วน้องบีมขอไปนั่งพักก่อน
ได้ครับไป เดี๋ยวหายเหนื่อยแล้วเดี๋ยวไปเล่นกันต่อนะ
ไปครับ
ขนมไหมครับ ขนมวันนี้มีขนมมาขายครับ ขนมไหมครับ ขนมไหมครับ วันนี้มี เอ็ม เค วิตามินกัมมี่มาขายครับ ครบทุกรสเลย ขนมไหมครับ ขนม วันนี้มีขนมมาขาย ขนมไหมครับ
อุ้ยมีคนมาขายขนมด้วย
น้องบีมอยากกินเหรอ
ใช่ครับ
เดินมาตั้งแต่เช้ายังไม่มีใครซื้อขนมเลยอะยังขายไม่ได้เลย หิวข้าวมากเลยยังไม่ได้กินข้าว เดี๋ยววางขนมไว้ตรงนี้แหละ วางไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินก่อนหิวข้าวมาก
ปะเดี๋ยวแม่พาไปซื้อถ้าบีมอยากกิน
โอเคครับ
ไป เอาคุณขายหายไปไหนอะ
น้องไม่อยากกินเลยอ่ะแม่
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวกินเลยแล้วกันบีมชอบรสไหนอะบีมเลือกเอาเลยเดี๋ยวแม่วางตังไว้ให้คนขายเอา ชอบสีแดงเหรอ
ใช่ครับ
แกะเลยนะ หืมหอมจังเลย เอ็ม เค วิตามินกัมมี่รสสตรอเบอรี่
ว้าว
นี่เดี๋ยวแม่ขอกินอันนึงก่อนนะ
โอเคครับ
บำรุงเส้นผมแม่กำลังผมร่วงเลย อืมเอาไป
อืมอร่อยมากเลย
อืมบีมอยากกินรสอะไรอีกน้องบีมหยิบไปเลยเดี๋ยวแม่จ่ายตังค์ไว้
โอเคครับ
เอาแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวแม่ให้เงินลุงไว้เลยหนึ่งพันค่าขนม เมื่อกี้แม่เห็นลุงเดินมาขายแล้วเห็นได้ยินเสียงเหมือนลุงบ่นๆว่าขายไม่ค่อยดี เดี๋ยวแม่แอบตังไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวเพื่อคนอื่นเดินผ่านไปผ่านมาแล้วเดี๋ยวเขาเห็นตังค์แล้วเขาหยิบไปเดี๋ยวลุงไม่ได้ตังค์อีก แบบนี้ ไป เราไปนั่งกินที่โต๊ะกันดีกว่า
โอเคครับ
ไปครับ
อืมหอมอร่อยจังเลยครับแม่
อืมหอมอร่อยจริงๆด้วย
โอ้กินข้าวมาอิ่มแล้วโอ้อิ่มมากเลยดูพุงนี่ โหกินไปสิบจานโหอร่อยมากเลยอะอ้าว แล้ว ใครมากินขนมของเราวะ ขนมก็หายไปด้วยหลายซองเลย อ้าวใครมากินน่ะแล้วทำไมเขาไม่ยอมจ่ายตังค์อ่ะ โอ้ วันนี้ยังขายไม่ได้เลยสักบาทหนึ่ง ใครมากินขนมเรา วิ เห็นมีคนนั่งอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเดินไปถามดีกว่า
เขาทำสวยเนอะเนี่ยตัวหนังสือภาษา ญี่ปุ่นใช่ป่ะ โหดูดิ
นี่เป็นโงคูหรือเปล่า
อ้าวนี่ไง
สวยเลย
จริงๆด้วยเอาขนมของผมมากินน่ะทำไมไม่ยอมจ่ายตังค์อ่ะ
ลุงเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะ
โอ้จะเย็นได้ไงเนี่ยดูดิมีซองขนมขนมยังวางอยู่บนโต๊ะเลยอ่ะ
ใช่น้องเขาเอาขนมมากินจริง
โหกินยังไงอ่ะทำไมไม่ยอมจ่ายตังค์อ่ะวันนี้ยังขายไม่ได้เลยสักบาทนึง
ลุงนี่
ไม่เย็นแล้วตอนเนี้ย
จะอธิบายให้ลุงฟัง
โหต้องแจ้งตำรวจแล้ว
อย่าเพิ่งแจ้งค่ะนี่เอาผ่านมานี่คุณลุง
ว่ายังไงครับเนี่ยจะรับผิดชอบยังไงขนมที่กินไปอ่ะ
นี่ลุงจะอธิบายให้ฟังค่ะ
ทำไมครับ
นี่น้องเขาหยิบไปกินแล้วลุงอ่ะไม่อยู่ฉันก็เลยเอาเงินเนี่ย ทิ้งไว้ใต้ขนมนี่ค่ะ
โอ
นี่
้ ทิ้งไว้หนึ่งพันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวทอนให้นะพอค่าขนมอ่ะมันไม่ถึงพันครับ
ไม่เป็นไรค่ะลุงไม่ต้องทอนหรอกอันนี้ให้ลุงเอาไว้ใช้ด้วย
ขนมหยิบมาห้าซองเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ค่าขนมยังไม่ถึงสองร้อยเลยเดี๋ยวลุงทอนให้ดีกว่าลุงเกรงใจ
ไม่เป็นไรค่ะลุงเก็บไว้ใช้เลย
โหให้ลุงมาตั้งหนึ่งพันบาทขอบคุณมากๆเลยว่าแต่อีกพันหนึ่งได้ไหม ได้ไหม
โอ้ ลุงนี่
อ๋อลุงพูดเล่นครับลุงพูดเล่นโอ้ขอบใจมากๆเลยหนูโอ้ใจดีมากเลยงั้นลุงให้หมดนี่เลยนะเก็บไว้ให้เด็กคนนี้กินลุงเห็นเขากินใหญ่เลยเนี่ย
โอ้
ดูสิเนี่ยของเขาอ่ะเขาเอารสสตรอเบอรี่มากินเนี่ยหมดเกลี้ยงเลยเนี่ยกินทีเดียวหมดซองเลยเหรอ
ย โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะลุงลุงใจดีมากเลยโอ้ขอบคุณนะคะ
อืม ทิ้งไว้เลยนะ ลุงกลับบ้านแล้วนะลุงไปแล้วลุงได้ตังค์แล้วลุงได้ตังค์พันหนึ่งนะ
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปแล้วนะ อุ้ยดีใจจังเลยได้ตังค์พันหนึ่ง
โอ้ยบีมได้ขนมเต็มเลยลุงใจดีเนี่ยให้บีมหมดเลยดูสิเอ้ยเก็บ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 เดี๋ยวเราเอาเข้าบ้าน